ในที่สุดอัลบั้มไซน์ก็ถึงมือเราแล้วค่ะ ค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นอัลบั้มไซน์ที่เราไม่ได้ไซน์ ที่ไม่ได้ไซน์อ่ะหมายถึงว่าเราซื้ออ่ะหนึ่งเราซื้อน้อยใช่ปะสองคือไม่มีดวงด้วยก็เลยอ่ะบอกกันตรงนี้เลยว่าอัลบั้มไซน์ที่เราลงแบบสนุกสุ่มเสี่ยงสนุกสนานไปเนี่ยซื้อไปประมาณหกบั้มก็คือแบ่งเป็นของเราใช่ปะแล้วของเพื่อนแล้วก็มีของคนที่แบบฝากซื้ออะไรเงี้ยทักเข้ามาฝากซื้อนั่นแหละเบ็ดเสร็จก็คือหกบั้ม ทุกคนหกบั้มนี่คือดวงในดวงซึ่งยังไงคะผลก็คือไม่ได้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรก็ไม่ได้เสียดายขนาดนั้นเพราะว่าอย่างน้อยถ้าสมมติว่าเราซื้ออัลบั้ม favorite ของเรา Shopee อ่ะมันจะมีการพิเศษให้ใช่ไหม ทีเนี้ย ตอนของมาส่งอ่ะมันไม่ได้มาเป็นกล่องนี้นะทุกคนมันจะมาเป็นกล่องใหญ่เดี๋ยวเราขึ้นรูปให้ดูมันจะมาเป็นกล่องใหญ่แบบนี้ซึ่งข้างในอ่ะมีกระบอกโปสเตอร์แบบอย่างดีเลยคือแบบเออคือกระบอกแบบหนาแน่นมากอะไรเงี้ยรู้สึกว่ากระบอกน่าจะดีของ sm เท่าที่เคยสั่งมานะเออแล้วข้างในก็จะมีกล่องเล็กอันนี้ซึ่งกล่องเล็กเนี่ยก็มีอัลบั้มแพ็คมาอย่างละสองอัลบั้มก็คือคละกันมาอะไรเงี้ยเพราะตอนแรกนึกว่าจะได้เวอร์ชันเดียวกันก็คือสรุปก็คือคละกันมานะคะคือความเจ๋งของนาง เป็นการพิเศษที่ห่อ bubble แต่ไม่ได้มีอะไรดามนะทุกคนคือมาเป็นแบบเป็นการ์ดแผ่นเดียวอะแล้วก็มีแล้วก็มี bubble ห่อการ์ดมาคืองงมากเอา bubble ห่อกระดาษมันจะไม่ยับได้ยังไงแต่ว่าเหมือนชีก็ใช้แบบชียัดเข้ามาในนี้ก็คือเหมือนเอาอัลบั้มมาดามไว้อะไรเงี้ยมันก็แบบอ่ะอ่ะโอเคก็ก็ยังไม่ยับเยินอะไรเงี้ยเพราะเคยเห็นก่อนหน้าที่คนบ่นเยอะว่าแบบว่าพอมันเอาการ์ดพิเศษใส่ใส่ไอตัว bubble ใช่ปะแล้วซองเยอะๆคือการ์ดมันยับแล้วการ์ดมันพังอะไรเงี้ยคือแบบขนาดหัวอกคนเก็บการ์ดเด็กน้อยอย่างเรายังเจ็บแล้วคนอื่นที่แบบเก็บจริงเก็บจังอะไรเงี้ยคือแบบเออน้ำตาจะไหลแทนส่วนการ์ดพิเศษขออวดตรงนี้เลยไม่พูดเยอะจากที่ได้แหกดูแล้วเพราะว่าต้องการดูสภาพการ์ดนะคะ ก็คือ ได้การ์ด jaehyun สีการ์ดอะไม่ค่อยเนียบแต่ว่าทำไม jaehyun หล่อมากส่วนอีกใบเพราะว่าเราสั่งมาสองบัมใช่ปะการ์ดพิเศษมันมาบัมละหนึ่งอันพอเราสั่งสองก็คือได้การ์ดพิเศษสองอัน ซึ่งอีกอันที่ได้ก็คือ jaehyun เหมือนกันเท่ากับว่าเรามี jaehyun สองอันถ้าทุกคนได้ยินเสียงแมวคือไม่ต้องตกใจเพราะว่าน้องอยู่ข้างนอกจริงๆตอนแรกแกะมาไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นเพราะแอบคิดในใจแบบคิดไปเองอะว่าแบบว่าก็ตอนกดลงทรายอะกดไปของ jaehyun การ์ดพิเศษก็น่าจะได้ jaehyun มั้งพอแกะมาก็เลยแบบอ้าวได้จริงแต่ประเด็นคือได้สองอันเลยก็เลยแบบอ่ะผิดคาดไปนิดนึง ไปครับ อันเนี้ย คือยังไม่ได้แกะพลาสติกข้างในนะทุกคนคือแบบ จะแกะไปพร้อมกันเนี่ยแหละเอานะฉีกกันตรงนี้เลยนะ ก็ให้มันรู้ไปเลยนะคะ อุ้ย ตรงกลางคือป่องมาก รู้เลยว่าทุกอย่างอยู่ในนี้ทั้งหมดแน่นอนก็คือด้วยความที่มันเป็น repackage ใช่ปะอ่ะพูดอะไรที่มันแบบเกี่ยวกับ physical ภายนอกก่อนเรื่องปกเรื่อง cover อะไรเงี้ยโอเคดีงาม ตัวแผ่นมีการสกรีนมาอย่างดีนะคะซึ่งทุกวันนี้นอกจากจะไม่ได้เปิดฟังแล้วก็คือไม่มีเครื่องเล่นแผ่น ซี ดี ดี วี ดี ใดๆแล้วปกเคลือบปกนอกก็คือโอเคคุณภาพแบบคุณภาพดี เราจะมาโฟกัสสิ่งที่น่าสนใจที่สุด อุ๊ย อย่าพึ่ง เปิดมาคือเจอ taeyong เลยอะโอเค ทุกอย่างอยู่นี้ โอ้โอ้โอ้ทุกอย่างไหลออกมาแล้ว โอ้ได้ johnny johnny บัมนี้ก็คือล่อล่ออ๋อไม่มีที่วางวางนี้ก่อน ไม่แน่ใจว่าการ์ดจะอยู่ตรงนี้ด้วยไหมอะอันนี้อะไรนะที่คั่นหนังสือปะเป็นของ taeil แล้วก็มีตัวการ์ดกลม โอ้ยการ์ดกลมก็ได้ johnny ความรู้สึกของการแบ่งการ์ดกลมของมันอะมีความรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเป็นขนมอะไรสักอย่างที่มีการตัดแบ่งมาให้แล้วอะมองไกลๆเหมือนคอนเน่เหมือนกันนะ ส่วนนี้ก็ได้ taeil ก็คือเป็นจอนอิลมาหมดเลย มาครบเซตเอ็งลู แล้วก็อันนี้ก็คือเหมือนเดิม เรื่องแบบการโหวตการอะไรใด ๆ ก็คือบ่าได้มีดวงที่แบบว่าเปิดมาแล้วจะเจอเขาเรียกอะไรนะ เปิดมาแล้วจะเจอการ์ดซ้อนสองอันก็คือไม่มี ตัวอัลบั้มข้างในอุ๊ยเอาจริงๆเราชอบมากที่เวลาอัลบั้มอ่ะจะมีการให้เครดิตว่าแบบเออ production director เป็นใคร art di เป็นใครอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นการขอบคุณคนทำงานที่แบบใช้เห็นชัดเจนคือเราเองก็ได้รู้จักเขาผ่านผลงานศิลปินอะไรเงี้ยเออก็ต้องขอขอบคุณที่เอ็นดูลูกๆของเรานะคะ ส่วนเรื่องกระดาษมันก็จะเป็นกระดาษแบบ คือเอานิ้วถูได้อะเอานิ้วถูโดยที่แบบไม่มีรอยเออคุณภาพคุณภาพใดๆก็คือดี ส่วนตัวชอบอัลบั้มให้ใหญ่กว่านี้เพราะว่ารูปมันจะใหญ่มันจะชัด <laughs> เป็นโรคจิตมาค่ะ ต่อกันที่อีกเวอร์ชันหนึ่งเอาจริงๆนะ Favorite อะติดหูมาก รู้สึกว่ามันแบบเข้าใจแล้วว่าทำไม doyoung ถึงอวย Favorite มากอวยแบบ repackage รอบนี้มาอะไรเงี้ยคือแบบเข้าใจแล้วจ้าดีจริง คือถ้าได้ johnny อีกนี่คือแบบ johnny รักรักพี่มาก แต่จริงๆ johnny กับเราเกิดปีเดียวกันนะ ใช่ใช่ไหมเก้าห้าเออ ตื่นเต้นอะไรวะ ตอนนี้ก็คือยังแกะไม่ออกเพราะว่ากรรไกรมันงับไม่เข้าอ่ะ มันยังไงมันแกะยากเกินไปไหมมือจิกโดนพลาสติกนะ แต่กรรไกรอ่ะไม่เข้าเลยทุกคน อุ๊ยเมื่อกี้ไม่ได้ดม แต่คิดว่ากลิ่นน่าจะหอมมันจนใจ เฮ้ยไม่หอมว่ะกลิ่นแบบกลิ่นกระดาษกลิ่นอะไรเงี้ยไม่ออก เพราะปกติทุกอัลบั้มที่เวลาเราดมอ่ะมันจะมีกลิ่นกระดาษแบบชัดเจนออกมาเลยว่าแบบ เอ้ย นี่แหละการเป็นสี <laughs> นึกออกปะถ้าทุกคนแบบเคยดมกระดาษจะรู้เลยว่ากระดาษปริ้นสีกับกระดาษปริ้นขาวดำมันจะเป็นคนละกลิ่นกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม ขอเปิดดมก่อน อุ๊ย โอเคกลิ่นออกแล้วต้องเปิด
Shut up, Harry.
ก็คือยังเป็น taeyong อยู่เหมือนเดิม ข้างหลังก็คือเป็นแผ่นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีการสกรีน เพลงที่คุณจะได้ฟังในอัลบั้มนี้ หากเปิดไปแล้วไม่ตรงกับหน้าปก อย่าเพิ่งนะ อันเนี้ยมันอยู่ตรงกลางเหมือนกัน แล้วคือทุกอย่างอะหงายออกมาเลย เราคือ <laughs> ได้ johnny จริงๆ ที่คั่นหนังสือเป็นจนละจนละ johnny พอเต็มตัวหน้า johnny ไกลมากเลยอะว้ายการ์ดกลมได้ jaehyun แล้วการ์ดข้างในก็คือ jaehyun อ้าอุ๊ย เหมือนจะ rare item ปะอันเนี้ยไม่รู้อะ peak ว่าได้ jaehyun สองอัน เธอบุญบาปชีวิต แล้วก็แล้วก็อุ๊ย อันนี้ได้ haechan โปสการ์ดได้ haechan น้องคือหล่อขึ้นทุกอัลบั้ม แล้วประเด็นคือ <laughs> มันคั่นมาหน้ากลางที่เป็น doyoung กับ jaehyun แต่ว่า jaehyun มาคนเดียว อุ๊ย อันนี้เซอร์ไพรส์จริง พอไม่คิดว่าในอัลบั้มจะยังมี jaehyun อยู่ ตื่นตันใจ เท่ากับว่าความมือดีของเราในรอบ Shopee นี้ เราได้ jaehyun ทั้งหมดสี่ใบ อันนี้คือแบบเหนือความคาดหมายที่แท้ true เฮ้ยดีมากแล้วการ์ดไม่มีตำหนิเลยอะบ้าบอคอแตกและขอบคุณน้องแมวที่เป็นสิ่ง support ของเราด้วยที่ทำให้เราเปิดได้ การ์ด jaehyun ไม่รู้เกี่ยวหรือเปล่า อาจจะเป็นแมวเรียกการ์ดแม้ว่าเราจะไม่ได้ไซน์กับน้อง nct นะคะ แต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้การ์ดตามที่ต้องการเรื่องคุณภาพเรื่องการแพ็คอะก็ถือว่าโอเคนะ ส่วนตัวเราอะไม่เจอปัญหาที่คนอื่นเจอที่แบบว่า เปิดมากล่องสภาพไม่ดีหรือว่าของไม่ครบอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยโอเค ครบถ้วน ส่วนเรื่องราคามันก็จะสูงกว่า สูงกว่าที่เขา pre กันบ้างเหมือนปกติที่เขา pre กันมันจะประมาณหกร้อยนิดๆอะไรเงี้ยแต่พอเปิดของ Shopee มาประมาณหกร้อย หกร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยบวกค่าส่งบวกอะไรไปก็บั้มนึงก็เจ็ดร้อยได้ พอมันส่งในไทยโดยตรงเราก็ไม่ต้องรอเรื่องเคลียร์ภาษีไม่ต้องรอไม่ต้องรอนานอะคืออย่างของเราตอนแรกอะพอเรากดสั่งไปตอนที่มันเปิดรอบไซน์ใช่ปะมันก็ขึ้นว่าจะจัดส่งตอนธันวาแต่จริงๆอะคือมันขึ้นว่าแบบเออบริษัทเข้าไปรับพัสดุตั้งแต่วันเสาร์อะแล้วก็กลายเป็นว่าถึงบ้านเราภายในแบบสองสามวันคือเร็วมากทุกคน ก็เลยแบบว่าอืมถือว่าเป็นการจัดระบบที่ดีสำหรับส่วนตัวเรานะ อย่างที่บอกคือเราไม่ได้เจอปัญหาอะไรเอออัลบั้มก็คือแพ็คมาดีโปสเตอร์แพ็คมาดีอะไรเงี้ยกล่องไม่ได้มีตำหนิอะไร ก็กราบขอบพระคุณนะคะ ส่วนรอบหน้าจะหาทำลงไซน์หรือไม่ขอคำนวณเงินก่อน เออขอมาเตือนทุกคนที่แบบเรื่องการลงไซน์มันจะมีเรื่องเงินส่วนต่าง อันนี้ในมุมมองของเราที่ที่เราเสียเงินเพิ่มเข้ามาในส่วนนี้นะ เช่นสมมติว่าอัลบั้มไซน์ส่วนใหญ่เขาก็จะขายราคาถูกกันใช่ปะก็คือจะรับส่วนต่างที่สมมติอัลบั้มหกร้อยเงี้ยเราขายสามร้อยส่วนต่างที่หายไปมันก็คือสามร้อยใช่ปะทุกคนจะสั่งกี่อัลบั้มเนี้ยก็คูณเข้าไปอะไรเงี้ยเอออันเนี้ยในมุมมองของเราที่เสียเสียต่อเดียวเนี่ยข้อดีของลงไซน์ไทยคือมันเสียเงินแค่ต่อเดียวคือส่วนต่างของอัลบั้มเว้ยไม่ได้เสียค่าชิปปิ้งไม่ได้เสียค่าภาษีอะไรเงี้ยที่แบบปกติเขาบวกๆกันอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นใครจะลงไซน์ก็อย่าลืมคำนวณเงินส่วนต่างให้ดีนะคะอย่าให้เดือดร้อนตัวเองเพราะว่าถ้าเดือดร้อนตัวเองเนี่ยมันจะไม่สนุกอีกต่อไป เรื่องเงินมันเรื่องใหญ่นะทุกคนใครไม่พร้อมก็อย่าเพิ่งลงซื้อขำๆมาเก็บแค่แบบบ้านสองบ้านพอไม่เป็นไรน้องมีกินแต่เราจะอดตายไม่ได้เด้อนะคะอย่าลืมคำนวณเงินกันให้ดี Merry Christmas ค่ะทุกคน <laughs> ล่วงหน้ารีบไปปะนั่นแหละแล้วเดี๋ยวมาเจอกันการแกะบั้มรอบหน้านะคะบ๊ายบาย You are my favorite อื้อหือ ร้องได้แบบสงสาร jaehyun มาก บ๊ายบาย